เอาละครับ Basic Crunch ครับ วางใส่บอลครับที่ระหว่างขาสองข้างครับ มือสองข้างประสานท้ายทอยนะครับ หน้าท้องครับเกร็งเขม่วขมิบขมวดเข้ามาครับ ด้านหน้าข้างและบนและล่างขมวดเข้าหากันนะครับ หลังโค้งเล็กน้อยนะครับ อยู่ในท่า Neutral Spine นะครับ หายใจเข้าเพื่อเตรียมครับ หายใจออกครับ ยกศีรษะโค้งตัวขึ้นมาครับ พร้อมกับยกขานะครับ สมาธิที่หน้าท้องนะครับ หายใจเข้าครับ หย่อนลงไปช้าๆ หายใจออกครับ โค้งตัวขึ้นมาครับ หน้าท้องเกร็งเขม่วเสมอนะครับ ศอกเปิดไว้นะครับ หายใจเข้า หายใจออกครับ หายใจเข้าครับ ลงไปช้าๆ หายใจออกครับ หน้าท้องเกร็งเขม่วโค้งตัวขึ้นมานะครับ หายใจเข้าครับ ลงไปช้าๆ หายใจออกครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ โฮเฮาส์ไว้เสมอครับ หน้าท้องเกร็งเขม่วนะครับ หายใจเข้า หายใจออกครับ feel ความรู้สึกที่กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกโค้งตัวขึ้นมานะครับ อีกสองครั้งครับ หายใจเข้า หายใจออกครับ อีกหนึ่งครั้งครับ หายใจเข้าลงช้าๆ หายใจออกโค้งตัวขึ้นมานะครับ ค้างไว้นะครับ หายใจเข้าครับ หายใจออกครับ ค่อยๆวางลงมาครับ แล้วพักครับ Single Leg Stretch ครับ ก่อนอื่นครับ จับบอลชูขึ้นเพดานนะครับ หน้าท้องครับ เกร็งเขม่วขมวดเข้ามาให้หมดนะครับ เรียกว่า powerhouse นะครับ หลังโค้งเล็กน้อยนะครับ อยู่ในท่า neutral spine นะครับ มือสองข้างจับบอลชี้ขึ้นเพดานนะครับ ก่อนอื่นครับ หายใจเข้าครับ ยกขาสองข้างครับ งอขึ้นมา เก้าสิบ องศานะครับ หายใจออกครับ ยกศีรษะครับ เหยียดขาขวาออกไปนะครับ หายใจเข้าเพื่อเตรียมครับ หายใจออกครับ สลับขานะครับ เข้าและออกครับ สมาธิอยู่ที่หน้าท้องนะครับ เกร็งเขม่วไว้เสมอนะครับ เข้าและออกครับ ขาสองข้างครับ เคลื่อนไหวขนานกันไว้นะครับ เข้าและออกครับ ศีรษะและไหล่อยู่นิ่งนะครับ ไม่เคลื่อนไหวนะครับ ถ้ารู้สึกหนักเกินไปครับ วางศีรษะลงนะครับ อีกสองครั้งครับ และสุดท้ายครับ หายใจเข้างอเข่าสองข้างเข้ามาครับ หายใจออกครับ วางบอลลงครับ วางขาลงแล้วพักครับ หยุดลงนะค หน้าท้องครับเกร็งเขม่วครับหลังโค้งเล็กน้อยอยู่ในท่า neutral spine ครับเอาละครับหายใจเข้าครับยกขาสองข้างครับงอเข้ามาครับเก้าสิบองศานะครับหายใจออกครับยกศีรษะขึ้นมาครับเหยียดขาสองข้างครับหย่อนขาขวาลงชี้ทางด้านล่างนะครับเอาละครับหายใจเข้าเพื่อเตรียมครับหายใจออกครับสลับขาสองข้างนะครับ ไปครับ ห้า หน้าท้องครับเกร็งเขม่วไว้เสมอนะครับ ห้า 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 powerhouse ไว้ครับหน้าท้องเกร็งเขม่วขมิบขมวดขึ้นมาเต็มที่นะครับขาสองข้างครับเหยียดตรงครับเคลื่อนไหวเหมือนกรรไกรนะครับสลับกันสวยๆนะครับ ถ้ารู้สึกหนักเกินไปครับวางศีรษะลงนะครับ หน้าท้องครับเกร็งเขม่วอย่าปล่อยนะครับ ครั้งสุดท้ายครับหายใจเข้าครับงอเข่าเข้ามาครับหายใจออกครับค่อยๆวางตัวลงครับยืดตัวไปครับพักนะครับ ต่อไปครับเป็นท่า criss cross ครับก่อนอื่นครับงอเข่าสองข้างเข้ามาครับหน้าท้องครับเกร็งเขม่วครับหลังโค้งเล็กน้อยอยู่ในท่า neutral spine ครับหายใจเข้าครับยกขาสองข้างขึ้นมาครับงอเก้าสิบองศานะครับหายใจออกครับยกศีรษะขึ้นมานะครับขาขวาครับเหยียดตรงไปครับแล้วบิดบอลครับไปทางซ้ายนะครับเอาละครับหายใจเข้าเพื่อเตรียมครับหายใจออกครับสลับแขนและขาครับ ไปครับ หน้าท้องเกร็งเขม่วเสมอนะครับจังหวะการเคลื่อนไหวของแขนและขาราบเรียบและสวยงามนะครับหน้าท้องเกร็งเขม่วเสมอนะครับ Powerhouse ไว้ครับอย่าให้หลุดนะครับหน้าท้องเกร็งเขม่วเสมอนะครับ ถ้ารู้สึกหนักเกินไปครับวางศีรษะลงนะครับ จะรู้สึกอุ่นๆที่หน้าท้องนะครับเบิร์นหน้าท้องไปนะครับ หายใจเข้าครับงอเข่าสองข้างกลับเข้ามาครับหายใจออกครับวางลงครับแล้วพักครับบิดเข่าสองข้างยืดตัวไปครับ และเปลี่ยนฝั่งนะครับยืดกล้ามเนื้อไปครับ เอาครับต่อไปครับเป็นท่า Criss Cross Variation นะครับเอาใส่ บอลนะครับที่ขาสองข้างไว้นะครับขาหนีบบอลไว้นะครับหน้าท้องครับเกร็งเขม่า powerhouse ครับหลังโค้งเล็กน้อยอยู่ในท่า neutral spine ครับมือสองข้างประสานท้ายทอยครับเปิดศอกออกไปนะครับเอาละครับหายใจเข้าครับยกขาสองข้างขึ้นมางอเก้าสิบองศานะครับหายใจออกครับยกศีรษะขึ้นไปครับเหยียดขาสองข้างไปครับแล้วหันไปทางซ้ายครับหายใจเข้าเพื่อเตรียมครับหายใจออกครับสลับข้างครับหาเข้าแล้วออกครับขาหมุนบอลไปด้วยครับหาเข้าและออกครับ หาหน้าท้องเกร็งเขม่าเสมอนะครับความรู้สึกนะครับอยู่ที่หน้าท้องครับทำงานสลับข้างกันนะครับหาเข้าและออกครับ หา control บอลไว้ดีๆนะครับหาเข้าและออกครับ หา หา powerhouse ไว้ครับหน้าท้องเกร็งเขม่าไว้เสมอนะครับ อีกสองครั้งครับ และครั้งสุดท้ายครับหายใจเข้าครับงอเข่าวางบอลลงมาครับหายใจออกครับวางตัวลงไปครับแล้วพักบนบอลนะครับ ตีขาเบาๆบนบอลครับเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะครับ ท่าดีทักครับก่อนอื่นครับถอยตัวลงมาทางด้านล่างก่อนนะครับค่อยๆไต่ตัวไปครับ ครับไต่ตัวจนกระทั่งครับไหล่นะครับตรงกับศอกนะครับตรงกับแขนแล้วก็เข่าสองข้างอยู่บนบอลนะครับหน้าท้องครับเกร็งเขม่าครับถ้าใครรู้สึก balance ลำบากให้หยุดทำนะครับอย่าฝืนทำนะครับหน้าท้องเกร็งเขม่าครับหายใจเข้าเพื่อเตรียมครับ หายใจออกครับ balance ตัวดีๆครับโค้งตัวขึ้นมาครับพยายามให้ไหล่อยู่นิ่งๆอยู่กับที่นะครับโค้งตัวขึ้นมานะครับหายใจเข้ายืดขาสองข้างไปตรงๆนะครับหายใจออกครับงอเข่าเข้ามาครับความรู้สึกที่หน้าท้องทำงานนะครับ balance ไว้ดีๆนะครับหายใจเข้าครับยืดตัวไปครับหายใจออกครับระวังตกนะครับหายใจเข้าครับยืดตัวไปครับ หายใจออกครับหน้าท้องเกร็งเขม่านะครับหายใจเข้าครับยืดออกไปช้าๆศีรษะยืดตรงนะครับหายใจออกครับโค้งตัวขึ้นมานะครับ อีกสองครั้งครับหายใจเข้าครับ หายใจออกครับโค้งตัวกลับขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งครั้งครับหายใจเข้าครับหน้าท้องเกร็งเขม่าไว้เสมอนะครับหายใจออกครับกลับเข้ามานะครับหายใจเข้าครับยืดตัวไปครับหายใจออกครับค่อยๆไต่ตัวกลับไปทางด้านหลังนะครับ เอาละครับแล้วพักครับอยู่ในท่าชายโพสครับยืดตัวไปครับ